เอวมา เอวมาหน่อย เล่าดิ
ก็สบายดีเจ้าค่ะ สบายดีสายๆจักหน่อยเนาะเจ้าค่ะเนาะ สบายดียามสายๆจักหน่อยเนาะจ้า พบพ้อกับอัมราราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวยและรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบีบี มีตุ๊กตาปลายนะคะ สุดท้ายพี่น้อง สาววันดำนาแล้วจ้า มื้อนี้ สูบดังพี่น้องเอ้ย สูบดำแล้วมื้อนี้นะ ไฮ่นาข้างๆก็บ่ได้มีน้ำมีในดอกจ้า สูบเอา นางก็ได้จ้างคนงานมานะคะ ได้จ้างคนมา หลายคนอยู่นะ เป็น 10 อยู่ดอกจ้ะ คนทาสคนขายก็มีสองคน บ่าวแป๊บบ่าวอ๋อยนะคะ มายืนเบิ่งมุมสูงๆกันก่อนกันแล้วกัน นี่ละก้าเขาเจ้ากันนี่ละจ้ะ ถ้าบ่ตกมาอีกรอบนี่ก็คือสิได้ดำหลายอยู่พี่น้องเบิ่งแน่น่ะ น้ำมันทางแห้งเนาะ เพิ่งดำมื้อเช้านั่นจ้ะ ริมทางลงไปนี่ของยายรุ่นพี่น้อง ฝั่งน่ะของพ่อใหญ่เลินเฮ็ด ของพวกนางเฮ็ดพู้นอยู่กลางทุ่งพู้นฮอดป่าพู้นเลย น้ำก็บ่มีบ่ ให้เอื้อยกับอ้ายดำก่อนนะ ดูดน้ำดำ นางซีกับผัวมาซอยจ้ะ ขายกันสิเผา ไปเลย เอาไผอยากมาเอาเด้อ ไผอยากไอติมมาเอา ไผบ่อยากบ่ต้องมา เออ ตักไป มาตัก ตักกันนะ ตักอันละ 5 บาทเด้อ
มี 5 บาทเด้
เมยมาเอา
มีแต่อันละ 10
เออ เมย มาถือไปส่งเขาเจ้า เมย
มีจอก 10 นะจ๊ะ
เอาเงินมาจ่ายมีนี่ เอาเงินมาจ่ายไหม อ่ะ คนละครึ่งเนาะ โอเค มีเอื้อยแล้วเลือก
ร้านนี้มีเจ้าภาพแล้วจ้า
อันนี้คือน้องพ่อค้ารอเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาขายฮอดทุ่งนาบอกเพิ่น เมยมาเอาไปส่งเขาเจ้าเด้อนี่ เอาไปยายเขาเจ้า ป้าจะตั้งเนี่ย ปานนี้มันกำไรได้บ่
ขายต่อเท่าไหร่ ต่อเป้า
พี่น้อง แม่ม่านก็มาช่วยนะคะ แม่ม่านบอกเลขจ้า ถูกเด้อจ้า เฮ้ย เลขลาว มื้อแลงเลขลาว นางผัน นางผันว่านางแสงมาร ผันว่านางแสงมาร 6 เดือน เออ ตีดู
60 60 ค่ะ 6006 จ้า
จัดไปเลย จัดหนักจัดเต็ม
มาเหลืองแท้ ไป
พระยายเลิศว่าพระมาดำนา
เหลืองเข้าเหลืองเข้าเกิดได้ผัวนี่นะ
เออ
บ้า เหลืองอะไร มูลอะไรแห้งกระดอก ก็ว่าไปเลย สวัสดีค่ะ ดำนากินต้มไก่จ้า
แจกไอติมเพิ่ม <laughs> สำบาย สำบายเด้อ ต้มไก่บ่มีคนบ่ นะ ขี้นี่มึงเอามาเลยไป
ใส่ก็ใส่อย่างยังเด็กเดี๋ยวคนโพดใกล้นี่นะพ่อ
มึงได้เอามาอยู่ เขามาส่งแล้ว โอ้ย เฮ้ย อย่าอู้เว้ย ไผพี่น้องเห็นแงบๆ เจ้าว่าไผ ไผชุนนี่ ฮะ <laughs> หาวงามหาวเอ้ย กลัวผู้ใดมาดำนางอบงอบนี่ชู มาแล้วน้องถามพี่น้องเอ้ย นึกว่าลูกยายอีหยังวะ นึกว่าลูกยายอีหยังวะนั่นน่ะนะ
แล้วอารมณ์ดีกระดอก
บักน้อยๆนะ อะ ดำ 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 เดี๋ยวไอ้เหมยเสียไอติมมาสู่กิน
มาหน้าเราผัดทีก็
<laughs> น่ารักน้องทำนะคะ เออ ดำลูกเขาเป็นลูกชาวนานะคะ ต้องทำได้ เป็นลูกชาวนา พ่อแม่พาเฮ็ดนาแต่น้อย
นี่น้ำข่อย
ดำมันชุดหน้า ดำที่เทละคือบ่หว่านเอาโลด ดำ ดำ ทำ ดำ ดำ
ดำไก่
กินเป็นอยู่ มึงลงดำนาเดี๋ยวนี้นะ ลง ฉันละให้แม่ถืกเลขมื้อแลงนี่ มึงบ่ถืกมึงโลด สิไปเฮ็ดสิหลอด เด้อ ให้ถืกเลขเด้อมื้อแลงเด้อ ถืกเลขลาวเด้อ ลัดไปอีห่าต้มมึงเอ้ย
มันหิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าว
ว่อนเถือกแค่ยาวก็บ่ใส่
เดี๋ยวเขาก็สิขึ้นก่อนเลย
ได้กินเลยห้าม โอ้ หักไป 10 บาท เออ ดำไปนำ กินไปนำ
ได้ค่ะ ค่ะ มันยืดลงขี้ตมไปตัว
กินแล้วก็เมือนอนตัวมันอิ่ม
เออ เด้น่ะ ไปเอาก้าละซาวน่ะมาใส่ เออ นั่น ตัวมันเหลือ
ไม่
เดี๋ยวไก่ๆ เพิ่นว่ายักษ์คู่มาดับนะ
เกิบกระเหลืองโบย เมื่อย เมื่อยมื้อนี้ เสื้อกับเกิบ ดำนาบ่จักมัดแล้ว หึ
มัดสองมัดเลย
มัดสองมัดบ่ โอ้ แต่เช้าพุ้น
ก็พาอาลีมื้อนี้หั่นเนาะ อย่างเต็มที่ อาหารการกิน แต่ว่าตอนเพลก็สิเป็นลาบเทาเนาะ แนวกินก็บ่ค่อยหลายหลาย แล้วก็แม่ปุ้งก็มาซอย กินมาแล้วหรือยังคะ
พี่น้องก็สิมาเปิดร้านแล้วพี่น้อง มาดำเอาเสื้อ
ใส่ผ้าไว้อยู่ เขาว่าขาย ขายให้พี่ว่ะ
จะแก้วเลย
มันก็ได้
ไปเริ่มมารับจ้างแม่นบ่
แม่น
เพราะว่ามันยังไปรับจ้างเนาะ ปีนี้บ่มีไผอันซอยไผนะคะ เออ มาซอยคือด้วยเงินค่ะ ไม่มีเงินกูก็ไม่ช่วยจ้า <laughs> เอา
เงินบ่แม่นพี่เป็นน้อง
เงินบ่แม่นพี่แม่นน้องนะคะ
ขอกันก็ยาก คันบ่ยืม ยืมก็บ่อยาก
ยืมก็บ่ได้ให้งบก่อน
รับจ้าง รับจ้างพี่น้อง รับจ้างของยายรุ่นมื้อนี้ ว่าสิเอามันแล้วเพลเด้อมื้อนี้เด้อ กินตอนเพลเลยมื้อนี้ เปลี่ยนกันจ้างพี่น้อง เออ เปลี่ยนกันจ้าง เพราะว่ามันหมุนเวียนเด้ คือว่าเงินนี่บ่ได้ให้ออกไปทางใดเลย
บ่ให้มันออกไปทางอื่นบ่ หมุนเวียนกับในครอบครัวนี่แหละจ้า จ้างกันเอง
จ้างมึง มึงจ้างกู
กูจ้างมึง มึงจ้างกู
ดีคือกันเด้อพี่น้องแบบนี้
อากาศเอามาแข่ง แก่แล้วเนาะ
เดี๋ยวจะมีเนาะ
ไม่ จะรถคือดาโมนั่นจ้ะ
โอ้ย มันต่างโม่เว้ย
เจ้าคือมันก็ปิ้นดากไปตะเวนกะหำเหลื่อมมังๆ แล้ว โอ้ย เพิ่นว่าคาบเดียวแล้ว ไปฮอดไสล่ะ น้ำมันสิบ่ถึงหั่นติ แล้วน้ำ แล้วให้ผู้ได้ฮอดกลางทุ่งของมัน มันโน่นนั่นเด้ ก็มันเฮ็ดเปิดเข้า มันสิบอกเนาะ
ไปก็เรื่องของโตบ่ สบายดีพี่น้องเอ้ย มาดำนาตากแดดเด้อพี่น้อง ลงนะแม่อาจอยจะเฮ็ดหยัง
ป้าเครื่องนะแม่
เริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มแดดแล้วจ้า บ่มาดำ บ่มาซอยแฮง จะซอยเงินฝากมาจ้า บัดมาบ่อยากแตะเขาไม่ เฮาสิดำนาให้ใหญ่คือเขาเนาะสู บ่ให้บ่สู ยกหน้าหนึ่งเลยจ้ะค่ะ อ่ะ พี่น้องจ๋า เมื่อยเด้ ฮ้อนเด้ สิบ่ไข่แตก บ่ดำนาตากแดด สำหรับส่ำนี้แล้วจ้ะค่ะ ก่อนก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้ะค่ะ ค่อยพบพ้อกันใหม่เด้อจ้า โดยสบายดีจ้ะค่ะ
สวัสดีจ้า
ใช่ครับ